สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองมูลการเกี่ยวกับมุมมองมูลการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ สำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมนะผมก็เชื่อว่าส่วนมากนะส่วนใหญ่นะก็มุ่งหวังความดับทุกข์นั่นเอง นะซึ่งความดับทุกข์ที่ถาวรที่แท้จริงเนี่ยนะครับก็แตกต่างจากนะความดับทุกข์ชั่วคราวอย่างเวลานะเรามีเกิดความทุกข์ขึ้นนะความร้อนนะไม่ว่าจะเป็นโลภะโทสะโมหะเนี่ยเราจะเห็นถึงโทษมันนะครับแต่พอสักพักหนึ่งนะจะทิ้งไปสักวันสองวันอาทิตย์หนึ่งเนี่ยบางทีอาการร้อนอย่างนั้นมันก็ค่อยๆทุเลาหายไปนะแต่อย่างที่บอกนะครับสิ่งเหล่านั้นยังไม่ใช่นะครับเอ่อเขาเรียกว่าความดับทุกข์ที่แท้จริง ความดับทุกข์ที่แท้จริงในพุทธศาสนาเนี่ยเป็นความดับทุกข์นะที่มันไม่กลับมากำเริบนะความหมายคือมันเหมือนคนที่ป่วยแล้วหายป่วยอ่ะนะเพราะกินยาฆ่าเชื้อนะไม่ใช่ว่าพอมันป่วยแล้วก็เลยไปหายายาหม่องนะมาทานะบรรเทาอาการปวดหัวเงี้ยหรือเอายาแก้ปวดนะมากินนะแต่ว่าไม่ได้รักษาไอ้ตัวเชื้อโรคนะครับเพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยเป้าหมายสำคัญนะก็คือจะต้องไปละกิเลสตัณหานั่นเองนะซึ่งผมก็ได้ทำคลิปอธิบายฟังว่าทุกข์เนี่ยนะควรกำหนดรู้นะครับแต่ว่าสมุทัยนะก็คือกิเลสตัณหาเนี่ยนะครับก็คือควรจะละนั่นเองนะครับส่วนนิโรธเนี่ยควรทำให้แจ้งนะครับแล้วก็มรรคเนี่ยก็ควรจะเจริญขึ้นให้มากนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยนะถ้าเข้าใจเป้าหมายอย่างนี้ถูกไหมก็แบบว่าการที่จะดับทุกข์ได้ถาวรเนี่ยก็คือจะต้องบรรลุธรรมนั่นเอง นะก็คือปริยัติธรรมนะปฏิบัติธรรมนะยังไม่พอนะต้องไปถึงปฏิเวธธรรม การปฏิเวธธรรมก็คือการบรรลุธรรมนะถ้าขั้นต้นก็เรียกว่าได้ดวงตาเห็นธรรมนะก็คือบรรลุโสดาปัตติผลนั่นเองนะครับ บรรนักประพฤติปฏิบัติธรรมส่วนใหญ่เนี่ยก็หวังนะก็อยากได้อะพูดง่ายคืออยากบรรลุธรรมอะนะเพราะว่า พระพุทธเจ้าก็บรรยายนะถึงสรรพคุณนะนะประโยชน์อเนกอนันต์ของการบรรลุธรรมนะการได้ดวงตาเห็นธรรมเช่นปิดกำเนิดอบายนรกนะเปรตอสุรกายเดรัจฉานนะครับแล้วก็เกิดในสุคติภพสุคติภูมิเท่านั้นนะเช่นภพมนุษย์และเทวดาเท่านั้นนะเกิดอีกไม่นานนะครับว่าถึงกระแสพระนิพพานละนะผู้ที่ถึงโสดาบันเนี่ย แปลว่าถึงกระแสพระนิพพานละนะเป็นผู้ที่จะไหลไปสู่นิพพานนะในที่สุดนั่นเองนะเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่นะถ้าเป็นคนที่ เริ่มประพฤติปฏิบัติธรรมอ่ะนะเป้าหมายแรกก็คงจะมุ่งหวังนะว่าให้ตนเองเนี่ยนะได้บรรลุธรรมนั่นเองนะครับ คำถามคืออยากบรรลุธรรมนั้นนะเป็นกิเลสหรือเปล่า นะความอยากความอยากเป็นตัณหา มันความอยากที่จะบรรลุธรรมเนี่ยเป็นกิเลสหรือเปล่า นะก็ต้องบอกว่าถ้าตอบตามตรงก็บอกเป็นนะฮะ มันคนที่ประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยแล้วอยากบรรลุธรรมเนี่ยเป็นกิเลสนะครับเพราะมันเป็นตัณหาความอยากได้นะอยากมีอยากเป็นนะครับเอาถ้าอย่างนั้นนี่เราก็ไม่ต้องอยากสินะผมก็จะเล่าให้ฟังคล้ายๆแบบนี้นะครับสมมุติว่า นะในวัยเด็กเนี่ยมีคนมาถามเราอ้าวโตขึ้นอยากเป็นอะไรนะบางคนบอกอยากจะเป็นหมอนะอยากจะเป็นวิศวกร นะอยากจะเป็นทนายความนะอยากจะเป็นตำรวจอยากเป็นทหารอย่างเงี้ย นะความอยากเนี่ยเป็นตัณหานะครับแต่ว่าผู้ที่จะบรรลุผลได้อะ ไปเป็นแพทย์วิศวกรนะทหารตำรวจนะทนายอะไรต่างๆนะ มันก็ต้องทำไงฮะก็ต้องไปฝึกฝนเล่าเรียนใช่ไหมต้องไปศึกษาเล่าเรียนฝึกฝนตัวเองใช่ไหมเพื่อให้มีทักษะขึ้นมาเพื่อจะเป็นสิ่งเหล่านั้นได้นึกออกไหมเพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกันนะอันนี้ไม่รวมถึงว่าคนทั่วไปนะที่ไม่สนใจประพฤติปฏิบัติธรรมนะ คนทั่วไปในสังคมที่ไม่สนใจประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาไม่มีความอยากจะบรรลุธรรมอยู่แล้วเพราะเขาไม่รู้บรรลุธรรมคืออะไร แต่เขามีความอยากนะใน กามนะในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสให้มันเยอะๆขึ้นนะเขามีความอยากนะในความสำเร็จชื่อเสียงเงินทองนะโดดเด่นดังอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่อยากนะที่จะจนนะไม่อยากที่จะเอ่อเป็นคนเอ่อไม่มีใครรู้จักอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น คนทั่วไปเขาก็มีความทุกข์จากตัณหานะจากกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอยากของเขาเนี่ยเป็นอยากแบบโลกโลกนะคืออยาก มีเงินทองอยากรวยนะอยากหล่ออยากสวยอยากเด่นอยากดัง นะครับเอ่ออยากมีของโก้หรูอะไรประมาณนี้เขาเป็นทุกข์ของเขาอยู่แล้วนะความทุกข์นี้ก็วนเวียนอยู่ในใจเขาอยู่แล้วเพราะตราบใดที่เรามีตัณหาไม่ว่าจะเป็นกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเนี่ย นะมันก็คือเหตุทำให้เกิดทุกข์อยู่แล้วอันนี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะมันเกิดขึ้นในใจของคนส่วนใหญ่ที่เป็นปุถุชนอยู่แล้วแต่สำหรับคนที่ประพฤติปฏิบัติธรรมนี่สินะพอประพฤติปฏิบัติธรรมนะก็เกิดความคาดหวัง นะอยากจะบรรลุธรรมในชาตินี้อยากจะบรรลุธรรมอย่างเลยนะอยากได้ดวงตาเห็นธรรมอยากปิดอบายใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นถามว่าความอยากนั้นน่ะนะมันเป็นเป็นกิเลสตัณหาหรือเปล่าคำตอบก็คือใช่นะเพราะความอยากนั่นแหละเป็นกิเลสตัณหาแต่หลักการคืออย่างนี้ครับ ถ้าเราเข้าใจว่าเราอยากบรรลุธรรมเนี่ยนะก็เหมือนกับที่บอกว่าเราอยากจะเป็นหมอวิศวกรอยากจะเป็นตำรวจทหารก็ต้องฝึก นะเหมือนการปฏิบัติธรรมก็ต้องฝึกนะอยากอย่างเดียวไม่ฝึกเนี่ยก็เกิดความทุกข์ทันทีนะความทุกข์ก็เหมือนเราอยากจะนอนหลับอ่ะมันก็มีแต่อยากอย่างเดียวแต่มันทำไม่ถูกมันก็นอนไม่หลับใช่ไหมเราอยากจะเป็น หมอเป็นวิศวกรนะอยากจะเป็นตำรวจทหารเราไม่ฝึกมันก็เป็นไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยสำคัญนะเพราะฉะนั้นในวิธีการปฏิบัติเราต้องเข้าใจนะถ้าอยากบรรลุธรรมนั้นเป็นกิเลสเราทำยังไงล่ะนะเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ นะอย่าให้ความอยากมันเป็นแต่ความอยาก นะอย่าให้มันเป็นสมุทัยนะก็เปลี่ยนความอยากนั้นน่ะนะไปเจริญมรรคแทน เจริญมรรคก็คือทางน่ะนะที่จะไปสู่นิโรธนิพพานคือทำนิพพานให้แจ้งถูกไหมฮะ ถ้าหลักการง่ายๆเราก็พูดถึงก็คือการใช้ตัณหาก็คือความใช้ความอยากของเราอะนะเช่นอยากเป็นแพทย์อยากเป็นวิศวกรอยากเป็นตำรวจทหารทนายเนี่ยเราก็ใช้ความอยากของเราอะ ใส่ความเพียรพยายามเข้าไปใส่ความอดทนเข้าไปนะขจัดความขี้เกียจค้านเอาเวลามาฝึกฝนตัวเองนะมีความมุ่งมั่นพยายามตั้งสัจจะเอาไว้แล้วก็ทำอย่างเงี้ยก็เหมือนคนปฏิบัติธรรมแหละนะคนปฏิบัติธรรมถ้าเรารู้ว่าเราอยากบรรลุธรรมนะความอยากเป็นตัณหาแต่ก็ใช้ตัณหานั้นแหละเพื่อละตัณหาเสีย นะเข้าใจความหมายไหม ก็คือเราอยากบรรลุธรรมแต่แทนที่เราจะอยากเฉยๆนะเราก็ไปเจริญอริยมรรคมีองค์แปดใช้ความเพียรพยายามความอดทนสัจจะอธิษฐานตั้งใจจะทำนะมีความเพียรพยายามต่างๆเจริญสติภาวนา ถูกไหมเปลี่ยนจากตัณหานั้นน่ะใช้ตัณหานั้นขับเคลื่อนนะไปในทางฝึกฝนปฏิบัติธรรมและในที่สุดเนี่ยนะเมื่อไปถึงอริยมรรคมีองค์แปดบริสุทธิ์บริบูรณ์ นะมันก็จะสำเร็จของมันเองใช่ไหมเพราะว่าผู้ตัดสินเนี่ยมันไม่ใช่ว่าใครไปตัดสินเรานะเรื่องของการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ต้องบอกว่าธรรมะตัดสิน โลกุตตรธรรมเป็นผู้ตัดสินเรานะใครจะมาตัดสินเราสมมติเราไปหาครูอาจารย์คนหนึ่งครูอาจารย์บอกว่าเนี่ยเธอจะต้องบรรลุนะหรือเธอจะไม่บรรลุเนี่ยใครจะตัดสินเราก็คือธรรมนั่นแหละตัดสินเราก็คือใครที่เจริญอริยมรรคมีองค์แปดได้บริสุทธิ์บริบูรณ์ธรรมนั้นก็ตัดสินเรานะให้สำเร็จผล เกิดมรรคเกิดผลขึ้นในจิตอะนะเพราะนั้นอยากอย่างเดียวไม่สำเร็จ อยากอย่างเดียวเป็นตัณหานะอยากอย่างเดียวเป็นทุกข์ มันอยากบรรลุธรรมนั้นเป็นกิเลสใช่ นะครับแต่การใช้ตัณหาคือความอยากนั้นน่ะนะเพื่อจะไปละตัณหานั้นเสีย นี่คืออุบายนะครับและกุศโลบายนะเพราะฉะนั้นอยากบรรลุธรรม แต่ว่าผิดไหมไม่ผิด นะแต่ว่าต้องไปให้ถูกก็คือเจริญอริยมรรคแปดจนบริสุทธิ์บริบูรณ์นะธรรมนั้นก็ตัดสินเองนะเหมือนที่พระพุทธเจ้านะได้ตรัสสอนนะในธรรมจักรกับวัฏสูตรนะครับว่าอริยสัจสี่เนี่ยนะต้องทำรอบสามอาการสิบสองอย่างนะของโลกุตธรรมให้เกิด นะเป็นเรื่องราวของในจิตนะครับแล้วผู้ที่ตัดสินเนี่ย นะไม่ใช่คนหรอกครับก็คือธรรมนั่นแหละนะเป็นผู้ตัดสินนะครับถ้าใครเจริญอริยมรรคองค์แปดประการบริบูรณ์แล้วนะท่านจะห้ามมรรคห้ามผลก็ห้ามไม่ได้ นะผลนั้นก็เกิดนะสำเร็จเองนะตามเหตุที่สร้าง นะพระพุทธพระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนนะครับว่า ทุกข์เนี่ยต้องกำหนดรู้นะครับสมุทัยนี้ต้องละ นะครับแล้วก็ นิโรธต้องทำให้แจ้งนะมรรคต้องเจริญให้มากนั่นเองนะครับถ้าเราทำตามคำสอนพระพุทธเจ้านะรู้กิจรู้หน้าที่ของผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมอ่ะ นะเราก็จะเดินไม่หลงทางนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเราอยากบรรลุธรรมแต่ว่าผิดไหมไม่ผิด นะแต่ถ้าเกิดอยากอย่างเดียว นะโดยที่มีแต่ความอยากนะก็เหมือนคนที่อยากเป็นหมอเป็นวิศวะนะเป็นตำรวจทหารเด็กขี้เกียจอยู่ไม่ฝึกตัวเอง การประพฤติธรรมก็เหมือนกันนะอยากอย่างเดียวแต่ไม่ฝึกตัวเองไม่มีทางไปถึง ก็พบแต่ความผิดหวังเรื่อยไปนะก็จะกลับกลายเป็นความทุกข์ด้วยซ้ำไป ดังนั้นที่อยากบรรลุธรรมน่าจะเป็นสิ่งดีแต่อยากบรรลุธรรมมันกลายเป็นตัณหา กลับพลิกเป็นความทุกข์นะต้องเปลี่ยนให้เป็นนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ